ลุ้นกฎหมายฉบับนี้มา14 ปีก็ดีใจที่มันเดินกระบวนการต่อแทนที่จะต้องไปเริ่มต้นหนึ่งนับหนึ่งใหม่ ครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้มันก็รันต่อเลยก็รู้สึกดีใจมากที่เขาหยิบไปทำต่อค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็คงต้องทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายฉบับนี้กับตัวผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะให้รู้แล้วก็เข้าใจถึงตัวหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ตัวหลักการที่เรา องค์กรผู้บริโภคพยายามเสนอกฎหมายนี้มาตลอดก็ต้องทำความเข้าใจกับเครือข่ายภาคประชาชนอื่นๆรวมถึงผู้บริโภคทั่วไปแล้วก็คงต้องติดตามกฎหมายฉบับนี้ต่อเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการ ร่างกฎหมายฉบับนี้แต่ต้นนะคะไม่ให้มันบิดเพี้ยนหรือว่าบิดเบี้ยวไปในช่วงขั้นตอนช่วงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะคะให้ต่อเนื่องกับกฎหมายฉบับนี้นะคะเพื่อมันจะได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย